สวัสดีค่ะ PinNerzSTARDASH ค่ะ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะ STARDASH ก็ผ่านมา 3 ปีแล้ว ตอนนี้เราก็มีน้องๆสมาชิกรุ่นที่ 4 แล้วนะคะ หลังจากที่ผ่านมา 60-70 stage พินอยู่ในทุก stage พินได้เห็นทุกสายตาที่จ้องมองมาทุกการ support ทุกรอยยิ้มทุกเสียงเชียร์ PinNerzz ทุกเสียงเชียร์ STARDASH ขอบคุณมากจริงๆนะคะพวกคุณคือแรงสำคัญที่เป็นกำลังใจให้พินทำต่อจนถึงทุกวันนี้เหตุผลที่พินอยากจะมาเป็นไอดอลก็เพราะสิ่งนี้นี่แหละค่ะ พินรักในการร้อง รักในการเต้นและพินมีความสุขมากๆ ที่ได้เป็นจุดสนใจอยู่บนเวทีนะคะ ก็ขอบคุณแล้วก็ขอฝากผลงานเราจากนี้ต่อไปด้วยนะคะ พวกเราเปรียบดังดาวน้อยดวงเล็กจะสว่างได้ไกลเท่าไหร่ แต่อยากจะบอกว่าฉันเนี่ยแหละเป็นรักแท้ของเธอนะคะ ไว้ใจฉันแล้วก็รักกันนะคะสำหรับ member ที่มาใหม่หรือว่า member ที่ผ่านไปแล้ว ก็อยากจะบอกว่ารักและคิดถึงเสมอ ขอบคุณที่มาเป็นส่วนหนึ่งของ STARDASH นะ พินอาจจะเป็นในแบบที่หลาย ๆ คนไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ แต่พินชอบที่จะทำในสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้นะคะ คือการเป็นไอดอลการเป็นศิลปิน และพินก็หวังว่าพินอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครได้บ้าง อะไรในตัวพินที่มันดีก็ฝากเอาไว้เป็นแบบอย่าง อะไรที่ไม่ดีก็อย่าเอาเยี่ยงอย่างนะคะวันนี้พินไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย